มาแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนคิงระดับ UR ต้องเสียงใหญ่ไว้ก่อนด้วยนะ เพราะตัวละครตัวนี้มันเท่เหลือเกินแถมรายละเอียด skill ต่างๆ แม่งโคตรดีด้วยครับคุณผู้ชม โอ้โห ต้องขอหยาบคายนิดนึง คือมันดีจริงๆนะ มันเป็นตัวละคร support ที่แบบดีแบบดีจัดๆส่วนตั๋วดำของผมในวันนี้เตรียมมาไว้แค่ 171 ใบหวังว่ามันจะได้นะ เพราะเอาเข้าจริงตั้งแต่ไปเปิดเจ้าตัวโบรอส UR มาคือดวงผมดีแบบดีสุดๆ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมการดวงดีต้อนรับปีใหม่แบบใหม่จัดๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Man Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนอ๋อสำหรับในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กับตัวละครตัวใหม่ล่าสุดแบบสุดจัดๆนั่นก็คือเจ้าตัวคิงโอ้โหที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าตัวละครตัวนี้มันดีแบบดีมากๆ เป็นตัวละครสาย support ที่ดีจัดๆเท่าที่ผมไปอ่าน skill มานะ ส่วนเรื่อง damage ตัวละครตัวนี้ไม่ต้องไปคาดหวังครับ ไม่มีอยู่แล้วจ้ะเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบตัวละครตัวนี้ก็สามารถมาจัดกันได้นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์จีนหรือจะรอเข้าไทยก็ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบพวกตัวละครที่มันเป็นสาย damage ตัวละครตัวนี้ก็ไม่ควรเอาไปไว้ในทีมนะเพราะ damage ของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่มีจริงๆ ส่วนมากมันจะเป็นพวก skill สาย support เพื่อนภายในทีมมากกว่า แล้วทำให้เพื่อนภายในทีมของเรานั้นเนี่ย damage แรงกว่าเดิม แถมยังได้ทำการ ulti ฟรีๆด้วยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเร่ง turn หรือ boost ความเร็วให้กับเพื่อนๆภายในทีมของเราขึ้นมาเอาง่ายๆตัวละครตัวนี้ ulti ปุ๊บเพื่อนๆใช้งานได้เลย หรือไม่ก็เริ่มเข้าสู่สนามปุ๊บมีคนใช้ skill ปุ๊บตัวละครตัวนี้มันก็จะทำการ buff ulti ทันที หลังจากที่เขา buff ไปแล้ว คนที่อยู่ในแถวเดียวกันกับเขาก็จะทำการ ultimate ฟรีนะครับผมแล้ว damage เนี่ยคิดตามค่าเลือดของเขาด้วยนะ เป็นอะไรที่แรงมากๆ เนื่องจากเลือดมันปั้นง่ายสุดๆต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการการันตีครับผมก็จะเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ไทยแบบเป๊ะๆเลยนั่นก็คือ 300 ตั๋วดำได้รับลูกแก้วคิงไปเลยจำนวน 2 เม็ดแต่นะตอนนี้ผมมีแค่ 171 ใบเท่านั้นก็จัดกันไปตามมีตามเกิดแบบนี้เนี่ยแหละ หวังว่ามันจะได้นะครับผมเพราะว่าตอนเปิดโบรอสยูเทิร์นเนี่ยก็ได้แบบรวดเร็วนะ เท่าที่ไปโพสต์ใน YouTube 20 ใบก็ได้ลูกแก้วแล้วครับ แต่อันนี้เป็นเจ้าตัว King UR หวังว่ามันจะออกก่อน 180 นะ เพราะตั๋วผมไม่พอจริงๆครับผม แต่เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อกระผมเองก็ขออนุญาตขายของกันหน่อยจ้า ตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ว วิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละ 20 บาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้ รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมาย
Okay.
เดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆ แล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง
Wow.
Angel DeathGame ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะณตอนนี้ทางร้าน Richman Shop เขาได้มีโปร New Year Only Web เปิดร้านเติมเกมขายกันข้ามปีแบบไม่มีวันหยุดลดสูงสุด 20% สำหรับแพ็กเกจการเติมเกม
Wow.
One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเป็น 362 คูปองส้ม ลดไปเลยเหลือ 1,390 กว่าบาท หรือจะเป็นแพ็ค 904 คูปองส้มก็ลดจาก 4,200 เหลือ 3,390 กว่าบาทเช่นเดียวกัน ระยะเวลาของกิจกรรมนี้จะจัดอยู่ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม ถึงวันที่ 3 มกราคมนี้เท่านั้น ใครที่สนใจอยากจะเติมแนะนำเลยครับ Richman Shop ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน โอ้โห แล้วดูดาวน์โหลดนี่คือมาเยอะมาก แต่ตัวไม่โผล่ฮะ ดูดิ คือแบบอะไรครับเนี่ย มีแต่ความเกลือ สีม่วงมาแล้วจำนวน 4 ตัวละครครับผมนั่นก็คือ 40 แล้วจัดกันต่อครับผมใบที่ 50 ครับ ดูจังหวะนี้ยังไงดีฮะ โอ้โห เกลือจัด คือแบบเฮ้ยทำไมมันเกลือขนาดนี้ครับเนี่ยคิง ผมขอทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์มา 003 ก่อน แล้วก็ขอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์สักนิดนึงครับ เอาเป็นด็อกเตอร์จีนัทสุดหล่ออีกแล้ว จัดกันไปต่อเลยครับผมอีก 10 ใบครับ จังหวะนี้ในรอบที่ 60 แล้วยังไงดีครับ ผมมีดาวน์โหลดมาแบบนี้ลูกแก้ว โอ้โห โคตรเกลือ เฮ้ย เกลือเกิน แล้วดู 70 ใบ ได้หินปลุกตื่นเฉยเลย โอ้โห รอบนี้ความหวังของผมรู้สึกว่าน่าจะพังทลายนะ คือแบบเกลือจัดอ่ะ โอ้ยดูดิ 80 แล้วว่า 90 โอ้โห มีตัวมาทำไมคิง เราไม่ได้อยากได้อยู่แล้วนะ เนื่องจากตัวละครตัวนี้มันแจกฟรีอยู่แล้วครับ ตอนเปิดครบ 50 ใบ ลุยกันต่อครับผมหวังว่าลูกแก้วจะโผล่นะ ขอร้องขอสัก1เม็ดนะลูกแก้ว ถ้าเกิดว่าได้มาก่อนเนี่ย มันก็จะได้ไปทำคลิป Review ต่อเลยไง แต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปหาตั๋วเพิ่มอีก 9 ใบ แล้วมันจะมีหวังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมดูดิ ความเกลือผมนี่มันอะไรครับเนี่ย ตัวดำเหลือ 60 ใบอะคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยมาครับ เอ้ยต้องอย่างงี้ดิโอ้ยใจสั่นเลยคุณผู้ชมเอ้ย ให้มันได้อย่างงี้สิลูกแก้วคิง โอ้โห ใจแป้วเลยตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ได้นะโอ้ยโล่งอกไปทีครับคุณผู้ชมเฮ้ยคือแบบ เฮ้ยมันลุ้นไงมันลุ้นไงเพราะตั๋วผมมีแค่171ใบอ่ะแล้วมันหาตั๋วเพิ่มอีก9ใบไม่ได้แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเปิดไม่ได้เนี่ยคือแบบโอ้โหอย่างซวยนะเอาเป็นว่านะตอนนี้เราเองก็ต้องไปลุ้นกันต่อครับผมเพราะว่ายังขาดหินปลุกตื่นฮีโร่ตัวนี้อีก1ชิ้นซึ่งในการการันตีของเขาจะอยู่ที่180ใบและดูตั๋วครับเหลืออยู่แค่51เอาไงเอากันว่าคุณผู้ชมจัดมาเป็นตายร้ายดียังไงก็จัดกันมาขอให้มันได้เถอะหินเม็ดเดียวเท่านั้นนะหินเกมอย่าใจร้ายกับผมเลยผมขอร้องไซตามะนี่ออกมาวิดพื้นเยอะแล้วนะขอแค่หินเท่านั้นครับลูกแก้วเอ้ยไม่ใช่ลูกแก้วหินปลุกตื่นหินปลุกตื่นฮีโร่ครับผมเหลืออีก21ใบครับผมโอ้โหแล้วดันได้ตัวละครอีกแล้วโอ้ยอะไรครับเนี่ยคิง
仕方のない。俺は何もでき
มาทำไมครับโอ้โหดวงชิบหายแล้วไงเหลือ21ใบ หินปลุกตื่นยังไงดีครับผมลูกแก้วมาแล้วขอแค่หินเท่านั้นจริงๆขอร้องครับผม10ใบสุดท้ายหินปลุกตื่นหินปลุกตื่นหินปลุกตื่นเรียบร้อย โอ้ยเกมทำไมมันใจร้ายกับผมแบบนี้ล่ะครับเนี่ย อุตส่าห์ได้ลูกแก้วเขามาแล้วแต่หินปลุกตื่นไม่มีและกิจกรรมตรงนี้ไม่มีแจกฟรีด้วยละมั้งเนี่ยดูดิโอ้โหคือเกมใจร้ายกับผมเกินนะอยากจะร้องไห้หินปลุกตื่นขาดอีกแค่เม็ดเดียวเท่านั้นจริงๆครับผมแล้วหน้าต่างตรงนี้แลกก็ไม่มีนะโอ้โหกิจกรรมไซตามะทำไมไม่มีเอาไอ้พวกหินมาให้แลกเนี่ยโอ้แล้วคลิปหน้าว่าจะ Review เลยอะแต่แบบไม่มีหินตั๋วก็มีแจกแค่2ใบรวมๆก็มีแค่3ใบโอ้ GM ทีมงานทำไมใจร้ายกับผมอย่างเงี้ยล่ะครับหาดูแบบใช้เพชรแลกก็ไม่มีแล้วนะพวกแพ็กเกจอ่ะโอ้โหคือแบบเกมทีมงานไม่ใจร้ายกับผมแบบนี้ <laughs> อันเดียวอ่ะคุณผู้ชมก้อนเดียวเท่านั้นจริงๆนะโอ้โหเมื่อไหร่จะมีกิจกรรมมาแลกหินเนี่ยเพราะเมื่อก่อนถ้าจะไม่ผิดเขาจะมีให้เอาหินตัวนี้จำนวน1เม็ดหรือไม่ก็2เม็ดไปแลกเป็นหินแดงได้นะแต่ณตอนนี้กิจกรรมตัวนั้นยังไม่โผล่ก็ต้องรอกันไปอย่างยาวๆแบบสิ้นหวังและสิ้นหวังจัดๆด้วยเพราะถ้าเกิดหามาไม่ได้เนี่ยทำคลิป Review ไม่ทันจริงๆนะเอาเป็นว่าก็ขอจบกันแบบเศร้าๆเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชาเจ้าตัวคิงระดับ UR สุดจะเกลือหรือไม่เกลืออยู่ที่ใจของเราจะมองแล้วกันนะเพราะไอ้พวกเศษหินปลุกตื่นเนี่ยมันยังมีลุ้นนะครับผมเผื่อมีกิจกรรมมาแลกแต่ไอ้ลูกแก้วเนี่ยไม่มีกิจกรรมมาแลกอย่างแน่นอนต้องเปิดให้ครบ180ใบหรือไม่ก็ต้องดวงดีจริงๆสำหรับวันนี้ในวันปีใหม่ที่ดวงจะสุดไม่เกลือหรือจะเกลือของผมเนี่ยก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกท่าน